เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ แล้วนะครับ พม่าเนี่ยได้เผาทำลายทุกอย่างเลยครับ เผาแม้กระทั่งวัด เผาปราสาทราชวัง เก็บกวาดทรัพย์สินทุกอย่างของราษฎรและท้องพระคลังออกไปหมดเลยครับ และเมื่อจะถอยทัพกลับไปนะครับ พม่าเนี่ยยังได้กวาดต้อนผู้คนไปด้วย มีตัวเลขว่าพม่าได้กวาดต้อนคนไทยไปในครั้งนี้กว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียว ในจำนวนนี้เนี่ยมีเชื้อพระวงศ์กว่า สองพัน คนครับส่วนขุนนางข้าราชการและเชื้อพระวงศ์ที่เจ็บป่วยหรือเดินทางไกลไม่ไหวเนี่ยพม่าไม่ได้เอาไปด้วยครับ แต่ทิ้งไว้นำไปขังไว้ที่ค่ายโพสามต้นนั่นเอง ซึ่งค่ายโพสามต้นเนี่ยอยู่ในบังคับบัญชาของซุกี้พระนายกอง ซึ่งเป็นชาวมอญนั่นเองครับ ซึ่งใน Choice of History อี พี นี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับชะตากรรมของเจ้าหญิงอยุธยายามกรุงแตกครับ จากดอกฟ้าเนี่ยต้องมาเป็นนางบำเรอของชาวดิน จะเป็นยังไงบ้าง เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ด้านพงศาวดารพม่านะครับ เขาได้จดบัญชีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงที่ถูกกวาดต้อนไปในสงครามครั้งนั้นครับ มีทั้งอดีตกษัตริย์อย่างพระเจ้าอุทุมพร และระดับพระมเหสีเลยครับ และที่ตามมาก็จะเป็นพระราชโอรส พระราชธิดา พระอนุชา พระคณิษฐา และก็พระราชนัดดาครับ รวมๆแล้วเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบแปด พระองค์ครับ นี่ยังไม่นับระดับรองลงมา และก็พระสนมอีกด้วยนะครับแต่ทุกองค์เนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีครับ ไม่ได้อยู่ยากเย็นลำบากแต่อย่างใดเลย มีการสร้างตำหนักให้อยู่อย่างสมศักดิ์ศรีเลยแหละครับ และก็ไม่ได้เป็นแค่เชลยศึกครับ มีการมีงานให้ทำตามความสามารถ ยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าอุทุมพรนะครับ ทุกท่านเนี่ยทราบว่าพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยทรงบวชอยู่ใช่ไหมครับ ตอนไปพม่าเนี่ยพระองค์ก็ยังอยู่ในเพศบรรพชิตอยู่ครับ และได้ทรงรับมอบหมายงานให้รวบรวมพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาไว้ครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเล่มนี้ก็ได้ชื่อว่าคำให้การของขุนหลวงหาวัดนั่นเองครับ ส่วนเชื้อพระวงศ์ฝ่ายหญิงหลายองค์นะครับ ก็ได้รับการอภิเษกเป็นมเหสีของกษัตริย์พม่าครับ หรือเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงของพม่า และก็มีทายาทได้บริหารราชการแผ่นดินในราชวงศ์พม่ามาอีกหลายคนเลยทีเดียวครับ ส่วนเชื้อพระวงศ์ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ค่ายโพสามต้นนะครับ พอเมื่อพระเจ้าตากสินเนี่ยยึดค่ายโพสามต้นได้แล้ว ก็ได้พบเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์เลยครับ ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่นั่น พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวเอาไว้แบบนี้ครับ เจ้าฟ้าสุริยา เจ้าฟ้าจันทวดี สองพระองค์นั้นดับสูญสิ้นพระชน ยังอยู่แต่เจ้าฟ้าพินทวดี พระองค์เจ้าฟักทอง พระองค์เจ้าทับทิม ซึ่งเรียกว่าเจ้าคอกจันทบูรณ์นั้น และเจ้ามิตร บุตรีกรมพระราชวังบวร โปรดให้ชื่อเจ้าปทุม หม่อมเจ้ากระจาด บุตรีกรมหมื่นจิตสุนทร โปรดให้ชื่อเจ้าบุปผา กับหม่อมอุบล บุตรีกรมหมื่นเทพพิพิธ หม่อมเจ้าฉิม บุตรีเจ้าฟ้าจี๊ดทั้งสี่พระองค์นี้ทรงพระกรุณาเลี้ยงเป็นหม่อมห้ามครับ ซึ่งเจ้าฟ้าสุริยา เจ้าฟ้าจันทวดี เจ้าฟ้าพินทวดี และพระองค์เจ้าฟักทอง สี่พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ สองพระองค์แรกเนี่ยสิ้นพระชนก่อนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินจะไปถึงค่ายโพสามต้นครับ ส่วนหม่อมเจ้ามิตรเนี่ยเป็นธิดาของเจ้าฟ้ากุ้งครับ หรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรซึ่งดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรนั่นเองครับ ส่วนหม่อมฉิมเนี่ยท่านเป็นธิดาของเจ้าฟ้าจี๊ดครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรมขุนสุรินทร์สงครามนั่นเองท่านเป็นเจ้าฟ้าแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงครับ และก็มีศักดิ์เป็นพระเจ้าหลานเธอในสมเด็จพระเพทราชาอีกด้วยครับ ส่วนทางด้านเจ้าฟ้าพินทวดีที่ผมบอกว่าท่านเป็นธิดาของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหมครับ ท่านเนี่ยมีศักดิ์เป็นพระพี่นางของพระเจ้าเอกทัตและพระเจ้าอุทุมพรครับ พระเจ้าตากสินเนี่ยทรงอุปการะจนมีพระชนยืนยาวมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวครับ และยังเป็นเจ้านายพระองค์สำคัญครับที่ทรงถ่ายทอดขนบธรรมเนียมและพระราชประเพณีของกรุงศรีอยุธยามาสู่กรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วยครับ ซึ่งท่านเนี่ยได้รับนามเรียกขานว่าเจ้าฟ้าหญิงแก่นั่นเองครับ ซึ่งท่านเนี่ยมีความเป็นอยู่สุขสบายครับในฐานะเจ้าฟ้าจนมาสิ้นพระชนชีพในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ ครับ ในขณะที่มีพระชนมายุถึง เก้าสิบสี่ ปีเลยทีเดียว ทรงเป็นเจ้าฟ้าถึง สาม แผ่นดินครับ คือกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ ยาวนานมากเลยใช่ไหมครับสำหรับเจ้าฟ้าพินทวดีองค์นี้ เก้าสิบสี่ ปีในคนสมัยก่อนเนี่ยถือว่ายาวนานมากๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ถึงกัน ดูๆไปแล้วนะครับ เจ้าฟ้าพินทวดีเนี่ยท่านมีชีวิตสุขสบายมากเลยใช่ไหมครับ อยู่มาจนสามแผ่นดินเลยก็คือกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าหญิงกรุงศรีอยุธยาทุกคนครับ ยังมีเจ้าหญิงกรุงศรีอยุธยาอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ต้องเผชิญกับวิบากกรรมอย่างหนักครับ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ เจ้าหญิงที่มาจากค่ายโพสามต้นอีกสองพระองค์ครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านทรงไปพบและทรงรับมาอยู่กรุงธนบุรีในฐานะนางห้ามนะครับก็คือหม่อมเจ้ามิตรซึ่งท่านเป็นธิดาของเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองครับสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยพระราชทานนามให้ใหม่ว่าเจ้าปทุมกับหม่อมเจ้ากระจาดซึ่งเป็นบุตรีของกรมหมื่นจิตสุนทรโปรดให้ชื่อใหม่ว่าเจ้าบุปผานั่นเองครับ ส่วนทางด้านของหม่อมเจ้าอุบลนะครับซึ่งท่านเป็นบุตรีของกรมหมื่นเทพพิพิธกับหม่อมเสมซึ่งเป็นนางห้ามของกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ย สองพระองค์นี้นะครับหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาไปได้ก่อนกรุงแตกครับแต่ชีวิตของสองพระองค์นี้นะครับหลังจากหนีไปได้กลับต้องทนทุกข์ลำบากอยู่พอสมควรเลยแหละครับ เรามาแวะกล่าวถึงเรื่องของกรมหมื่นเทพพิพิธสักนิดหนึ่งนะครับกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยท่านเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับซึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยท่านเคยต้องข้อหากบฏต่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระองค์นั่นเองครับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยจึงเนรเทศไปอยู่ลังกาแต่ตอนพม่ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยแอบลักลอบกลับเข้ามาทางเมืองมะริดครับและไปซ่องสุมกำลังอยู่ที่ปราจีนบุรีแล้วท่านก็ได้ส่งคนสนิทกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ไปพาลูกเมียหลบออกมาจากกรุงศรีอยุธยาได้ครับ และต่อมานะครับกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยยังได้ส่งคนไปลอบฆ่าเจ้าเมืองนครราชสีมาครับและก็ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเองแต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นครับหลังจากที่ถูกหลวงแพ่งน้องชายของเจ้าเมืองนครราชสีมาที่ถูกฆ่าไปเนี่ยกลับมาชิงเมืองคืนครับโอรสและคนสนิทเนี่ยก็ถูกฆ่าตายหมดเลยลูกสาวกับเมียก็ถูกหลวงแพ่งแจกจ่ายไปให้ลูกน้องครับส่วนหม่อมเจ้าอุบลซึ่งเป็นธิดาของกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยต้องตกไปเป็นเมียนายแก่นครับส่วนหม่อมเสมที่เป็นนางห้ามเนี่ยก็ตกไปเป็นเมียของนายย่นครับ แต่ตัวของกรมหมื่นเทพพิพิธเองเนี่ยกลับรอดออกไปได้ครับและก็ได้ไปตั้งตัวเป็นใหญ่ที่เมืองพิมายเพราะพญาพิมายเนี่ยนิยมกษัตริย์ครับและเห็นว่ากรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยเป็นเจ้าองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาน่าจะขึ้นเป็นกษัตริย์ได้จึงได้นำกำลังมาตีนครราชสีมาคืนครับหลวงแพ่งนายแก่นและนายย่นเนี่ยถูกฆ่าตายหมดเลยครับหม่อมเจ้าอุบลเลยกลายเป็นม่ายส่วนหม่อมเสมเนี่ยได้กลับมาเป็นนางห้ามของกรมหมื่นเทพพิพิธตามเดิมครับ และเมื่อพระเจ้าตากสินทรงมาปราบก๊กเจ้าพิมายนี้สำเร็จนะครับกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยจะพาครอบครัวหนีออกจากนครราชสีมาครับแต่กลับถูกจับตัวไปถวายสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยยังคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าครับจึงไม่ยอมถวายความเคารพพระเจ้าตากและในที่สุดนะครับก็ถูกพระเจ้าตากตัดสินประหารชีวิตครับส่วนหม่อมเจ้าอุบลและหม่อมเสมนั้นพระเจ้ากรุงธนเนี่ยรับไว้เป็นพระชายาของพระองค์เองครับ ว่าไปสมัยก่อนนี่ก็แบบแปลกๆเหมือนกันนะครับเป็นเมียคนนู้นมาเป็นเมียคนนี้มาแล้วก็มาเป็นเมียของตัวเองได้ด้วยแบบเปลี่ยนเมียกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ อ่ะเรามาต่อเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับในจำนวนเจ้าหญิงของกรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงอุปการะไว้เนี่ยนอกจากหม่อมอุบลและหม่อมเสมแล้วยังมีตัวละครที่สำคัญในตอนนี้อีกสององค์ครับก็คือหม่อมฉิมกับหม่อมปทุมนั่นเอง ผมว่าทุกท่านก็คงเคยได้ยินหม่อมฉิมกับหม่อมปทุมมาแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าหม่อมสองคนนี้เคยทำเรื่องที่น่าอับอายกับพระเจ้ากรุงธนบุรีครับโดยที่ไปแอบมีชู้กับมหาเล็กจนทำให้พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยต้องจับสองคนนี้ผ่าอกประหารชีวิตเลยนั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวตอนนั้นนะครับผมจะมาเล่าก่อนว่าหม่อมฉิมกับหม่อมประทุมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันครับ หม่อมฉิมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือพระองค์หญิงฉิมครับท่านเป็นพระราชธิดาของเจ้าฟ้าจี๊ดครับแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงและมีศักดิ์เป็นพระเจ้าหลานเธอในสมเด็จพระเพทราชาอีกด้วยครับเมื่อตอนที่พม่ายกเข้ามาก่อนกรุงแตกเนี่ยเจ้าพระยาพิษณุโลกได้ยกทัพไปยันพม่าที่กรุงสุโขทัยครับเจ้าฟ้าจี๊ดเนี่ยกลับถือโอกาสยกกำลังจากกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปยึดเมืองพิษณุโลกครับแล้วได้ตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองแทนพอเจ้าพระยาพิษณุโลกทราบข่าวเนี่ยก็วางมือจากพม่ากลับมายึดเอาเมืองพิษณุโลกคืนครับจับเจ้าฟ้าจี๊ดเนี่ยถ่วงน้ำเลยครอบครัวของเจ้าฟ้าจี๊ดรวมถึงพระองค์เจ้าฉิมเนี่ยจึงต้องตกเป็นเชลยอยู่ในเมืองพระพิษณุโลกครับ จนเมื่อพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านขึ้นไปปราบก๊กเจ้าพระยาพิษณุโลกครับจึงได้รับพระองค์หญิงฉิมไว้เป็นพระชายาอีกพระองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งก็คือหม่อมประทุมครับท่านเป็นธิดาของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองครับถูกจับเป็นเชลยอยู่ที่ค่ายโพสามต้นครับเมื่อพระเจ้าตากสินทรงรับมาอยู่กรุงธนบุรีเนี่ยก็ยกไว้ในตำแหน่งพระชายาอีกพระองค์หนึ่งครับ และก็พระราชทานนามให้ใหม่จากหม่อมเจ้าหญิงมิตรเป็นหม่อมเจ้าหญิงประทุมนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเจ้าหญิงกรุงศรีอยุธยาหลังจากกรุงแตกเนี่ยได้กลายเป็นชายาของพระเจ้ากรุงธนบุรีถึงสี่พระองค์เลยทีเดียวครับ และในสี่พระชายานี้นะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงโปรดปรานหม่อมฉิมและหม่อมอุบลเป็นพิเศษครับถึงให้บรรทมบนพระที่ซ้ายขวาเลยทำให้เป็นที่อิจฉาของพระชายาทั้งหลายมากๆเลยล่ะครับ จนเรื่องราวความโหดร้ายเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสอง ครับหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกได้สองปีนั่นเอง ซึ่งในปีดังกล่าวนะครับมันเกิดความแห้งแล้งอย่างหนักเลยครับอยู่วันหนึ่งเนี่ยมันมีหนูจากทุ่งนาครับได้บุกเข้าไปกัดพระวิสูตรในห้องพระบรรทมขาดสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยจึงรับสั่งให้มหาดเล็กที่ใกล้ชิดพระองค์สองคนครับซึ่งเป็นฝรั่งสัญชาติโปรตุเกสมีตำแหน่งเป็นนายชิดภูบาลกับนายชาญภูเบศรครับเข้าไปกำจัดหนูในห้องพระบรรทมและก็ห้องเสวยต่อมาเนี่ยมันก็มีการโจทย์ขานกันว่าหนุ่มฝรั่งสองคนที่ไปซ่อมพระวิสูตรเนี่ยไม่ได้ไปเจอหนูหรอกครับแต่ว่าไปเจอน้องหนูของหม่อมฉิมกับหม่อมอุบลเข้านั่นเองซึ่งสองคนนี้เป็นพระชายาองค์โปรดของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีซะด้วยสิ และด้วยความเป็นชายาองค์โปรดเนี่ยจึงทำให้หม่อมปทุมเนี่ยหมั่นไส้ครับจึงนำเอาเรื่องนี้กราบทูลพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทราบเรื่องนะครับท่านก็รับสั่งให้เรียกหม่อมทั้งสองมาสอบถามครับหม่อมอุบลเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อหาเลยครับแต่หม่อมฉิมเนี่ยเป็นคนโวหารกล้าครับแสดงอาการแค้นเคืองที่คนใส่ความและก็ประชดด้วยการรับว่าเป็นความจริงครับและก็บอกว่าขอตายดีกว่าถ้าไม่ทรงเชื่อตัวเองทั้งยังยุยงให้หม่อมอุบลเนี่ยรับสารภาพด้วยครับหม่อมอุบลเนี่ยก็เลยรับสารภาพประชดไปบ้างครับถึงตอนนี้พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงกิ้วอย่างหนักเลยครับจึงรับสั่งให้ลงโทษสองพระทยาองค์โปรดนี้ด้วยความแค้นพระทัยครับในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยมีกล่าวเอาไว้ถึงตอนนี้ว่า ถึงวันจันทร์เดือนเจ็ดแรมหนึ่งค่ำหม่อมอุบลหม่อมเจ้าฉิมกับนางละครอีกสี่คนเป็นชู้กับฝรั่งมหาดเล็กสองคนพิจารณาเป็นสัตว์แล้วมีพระบรมราชโองการสั่งให้พวกฝีพายทนายเลือกไปทำชำเราประจานแล้วตัดแขนตัดศีรษะผ่าอกทั้งชายหญิงอย่าให้ใครดูเยี่ยงกันต่อไป เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับสั่งให้ประหารชีวิตพระชายาองค์โปรดไปทั้งสองพระองค์แล้วนะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยก็ไม่มีความสบายพระราชหฤทัยเลยครับทรงอาลัยหม่อมอุบลซึ่งกำลังมีครรภ์อยู่สองเดือนครับในขณะที่พระองค์ประหารไปเนี่ยจึงทำให้พระราชโอรสในครรภ์เนี่ยต้องพลอยมารับกรรมไปด้วยครับ โดยเรื่องนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงมีพระราชวินิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ครับโดยท่านทรงพระราชวิจารณ์เรื่องนี้ไว้ว่าการที่ทรงอาลัยหม่อมอุบลขึ้นมานั้นจะไม่ใช่แต่มีครรภ์จะคิดเห็นเป็นว่าหม่อมอุบลพลอยรับไปด้วยตามคำหม่อมฉิมหรือบางทีพิจารณาพอหม่อมฉิมรับคำก็ทึกทักเอาเป็นว่ารับทั้งสองคนจึงทรงอาลัยสงสาร ซึ่งความอาลัยในหม่อมอุบลนี้นะครับทรงทำให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยทรงโสมนัสอย่างยิ่งเลยแหละครับถึงขั้นกับตรัสว่าจะตายตามพระชายาของตัวเองไปและถามว่าใครจะตายไปกับกูบ้างซึ่งเรื่องนี้นะครับมันปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีครับซึ่งมีบันทึกเอาไว้ว่า หม่อมเสมเมียกรมหมื่นเทพพิพิธว่าจะตามเสด็จหม่อมทองจันทร์หม่อมเกตหม่อมราสังบุษบาจะตามเสด็จด้วยประทานเงินคนละหนึ่งช่างให้บังสกุลตัวเองทองคนละหนึ่งบาทให้ทำพระนิมนต์พระเข้ามาบังสกุลแล้วจะประหารคนที่ยอมตามเสด็จนั้นก่อนแล้วท่านจะแทงพระองค์ตามไปอยู่ด้วยกันเจ้าข้าพระสตินั้นจึงฟั่นเฟือน โดยเรื่องนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงพระราชวิจารณ์ไว้ว่า หม่อมเสมเมียกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยที่ยอมตายตามเสด็จคนนี้เคยตกเป็นเมียนายย่นพวกหลวงแพ่งครั้งหนึ่งมาแล้วทั้งเวลากรมหมื่นเทพพิพิธเป็นเจ้าพิมายอยู่ดังนั้นที่จะเป็นคนแปดเหลี่ยมแปดคมเมื่อเหตุการณ์ไปถึงขั้นนี้ท้าวทรงกันดารหรือทองมอนั่นเองครับซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นแม่วังอยู่เนี่ยจึงนิมนต์พระสงฆ์เข้ามาชุมนุมขอชีวิตไว้ว่าแม้พระองค์จะสละพระชนชีพไปจะได้พบกับพระชายาก็หาไม่ได้เหตุการณ์บ้านเมืองยามนี้หากขาดประมุขที่ทรงกอบกู้ชาติมาประชาชนชาวไทยจะไปพึ่งใครได้เล่าเมื่อบรรดาสงฆ์ให้สติพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงคืนพระสติล้มเลิกเรื่องจะตายตามพระชายาและประทานเงินเพิ่มแก่ผู้จะตายตามเสด็จ พอหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วนะครับพระอารมณ์ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยกลับไม่เหมือนเดิมนะครับทรงโมโหง่ายและก็ดุร้ายขึ้นครับทรงมุ่งแต่การนั่งพระกรรมฐานบางครั้งเนี่ยเล่ากันว่าท่านประทับแรมที่วัดอินทรามหรือวัดบางยี่เรือเนี่ยทั้งคืนเลยครับจนสำคัญพระองค์ว่าทรงบรรลุพระโสดาบันแล้วเขาจึงเชื่อกันว่าการที่พระองค์สังหารหม่อมคนโปรดและพระราชโอรสที่ยังอยู่ในครรภ์เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้พระสติของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยฟั่นเฟือนไปครับ ซึ่งเรื่องพระสติฟั่นเฟือนของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับมันสามารถวิเคราะห์ได้เป็นหลายทางมากเลยนะครับผมเคยเล่าใน อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าบางทีเนี่ยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยอาจจะไม่ได้พระสติฟั่นเฟือนจริงๆครับแต่เป็นการอ้างเพื่อยึดอำนาจของรหนึ่งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการขึ้นครองราชย์นั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องค้นหาประวัติศาสตร์แล้วก็ค้นหาความจริงกันต่อไปครับส่วนเรื่องชะตากรรมของเจ้าหญิงกรุงศรีอยุธยานะครับที่ต้องเผชิญชะตากรรมในยามบ้านเมืองแตกสลายขาดเนี่ยก็นับว่าโหดร้ายอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่มีสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเข้ามารับเป็นพระชายาไว้นะครับแม้จะต้องจบชีวิตอย่างอนาถไปบ้างก็ตามครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าหญิงแห่งกรุงศรีอยุธยาในตอนบ้านเมืองแตกสาแหรกขาดนั่นเองครับ ทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ อี พี นี้บ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามากันได้เลยนะครับ เราพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับ เพราะช่องเราเป็นประวัติศาสตร์ทางเลือก เป็นประวัติศาสตร์นอกกรอบนั่นเองครับสำหรับวันนี้ Choice of History ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ